รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มัทนา
ท่านเป็นใคร
ข้าคือสุเทพ
ท่านต้องการอะไร
เจ้าช่างงามเหลือเกิน ข้าหลงใหลในตัวเจ้า ไปกับข้าเถอะ
ถ้าข้าไปกับท่าน ข้าก็เป็นหญิงใจง่ายน่ะสิ
มายวิน เจ้าอยู่ที่ไหน มาหาข้าเดี๋ยวนี้
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้าจงใช้มนต์ของเจ้า เรียกนางมัทนามาหาข้า
พระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่ข้าไม่ยอมนะข้าไม่ยอม
มัทนา มัทนา เจ้าจงตามข้ามา ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
มัทนา เจ้ามาแล้วเหรอ มายวิน นางมาแล้วไซร้ ใยถึงไม่พูดจา
มัทนา ถ้าท่านสุเทพถามสิ่งใดเจ้ามาก็ตาม ให้เจ้าตอบด้วยวาจาอันไพเราะอ่อนหวาน ถึงแม้จะเข้าใจหรือไม่ก็ตาม
มัทนา ข้ารักใคร่เจ้ามานานแล้ว บอกข้าหน่อยเถิด ว่าเจ้าก็รักข้าเช่นกัน
ข้าจะรักหรือไม่รัก ก็ขัดความปรารถนาของท่านมิได้
เจ้าพูดจริงเหรอ มัทนา
ข้าขอตอบท่านว่า ข้าจะตอบทุกสิ่งที่ท่านต้องการ
เจ้าจะรักหรือไม่รัก ไยเจ้าไม่บอกความรู้สึกของเจ้าแก่ข้า
หม่อมฉันจะรักหรือไม่รักท่าน ท่านต้องการอย่างไร
มัทนา ทำไมเจ้าถึงไม่ตอบสิ่งที่ข้าถามล่ะ
ท่านเทวดา ข้าได้ตอบสิ่งที่ท่านถามมาแล้ว
มัทนาผู้งดงาม ทำไมเจ้าถึงใจแข็งกับข้าเช่นนี้
ถึงแม้ข้าจะมีรูปงาม แต่ข้าก็บอบบาง เพราะฉะนั้นข้าจึงต้องมีจิตใจที่แข็งแรง
มัทนา ถ้าข้าจะกอดและจูบเจ้า เจ้าจะยอมข้าหรือไม่
ข้าไม่สามารถขัดใจท่านได้ ทำตามใจท่านเถิด
มายาวิน ทำไมนางถึงเป็นเยี่ยงนี้ นางเหมือนคนที่กำลังหลับฝัน เหมือนข้าพูดกับหุ่นยนต์
ที่นางเป็นเช่นนี้เพราะถูกต้องมนต์ ข้าสามารถทำให้นางตอบตามที่ท่านต้องการได้ แต่ข้าไม่สามารถบังคับจิตใจนางได้
ข้าไม่ต้องการแบบนี้ ข้าต้องการให้นางรักข้าจริง เจ้าจงคลายมนต์สะกดเดี๋ยวนี้
น้อมรับบัญชาพะยะค่ะ
ที่นี่ที่ไหน ข้ามาที่นี่ได้อย่างไร แล้วท่านเป็นใคร
ข้าคือสุเทพ
ข้ามาที่นี่ได้อย่างไร
ข้าใช้ให้มายาวินใช้มนต์สะกดพาเจ้ามา
ท่านทำอย่างนี้ได้อย่างไร
โอ้ยอดรัก ทำไมเจ้าทำหน้าอย่างนี้ล่ะ ข้าจะรักและดูแลเจ้า หากเจ้ารับรักข้า หากไม่ ข้ามีชีวิตอยู่ไปก็เหมือนตาย โปรดตอบข้าให้ชื่นใจเถิด
ข้าขอทูลลา
เจ้าจะไปไหน
ข้าอยู่ไปก็มีแต่ทำให้ท่านรำคาญ
ใครบอกเจ้าว่าข้ารำคาญ
ท่านเป็นเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ มีนางฟ้าล้อมรอบมากมาย หากวันใดท่านเบื่อข้า ข้าก็คงช้ำใจตาย
หากเจ้าไม่รักข้า ข้าจะส่งเจ้าไปจุติที่โลกมนุษย์ เจ้าอยากจุติเป็นสิ่งใด บอกมาตามใจเจ้าเถิด
ข้าขอเกิดเป็นดอกกุพชกะ
มายาวิน
พระเจ้าค่ะ
ดอกกุพชกะคือดอกอะไรหรือ
มีลักษณะเป็นดอกใหญ่ สีสันสวยสด มีหนามแหลมคม และมีกลิ่นหอมพะยะค่ะ
ได้ ข้าจะให้เจ้าตามที่เจ้าต้องการ ให้นางเกิดเป็นดอกอุปชกะ จนกว่านางจะหนักใจ และไม่ถึงคืนวันเพ็ญ ให้นางกลับกลายเป็นมนุษย์ได้หนึ่งคืน แต่ถ้าเจ้าทุกข์ทรมานกับความรัก เจ้าจงอดทน หรือไม่ก็มาขอร้องอ้อนวอนข้า ข้าจะช่วยเจ้า
ความรักเหมือนโรคาบันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยลอุปสรรคะใดๆ ความรักจักตราตรึงชั่วนิจนิรันดร์ ตำนานรักแห่งดอกกุหลาบ
อ่าสวัสดีครับคุณยัน คุณทำอะไรอยู่ครับ
เออตอนนี้กำลังรอครับ รอถ่ายถ่ายหนังครับ แบบว่า ซูเปอร์สตาร์ครับตอนเนี้ย
อ๋อซุปเปอร์สตาร์
กำลังรอซูเปอร์สตาร์แต่งตัวอยู่ครับ
อ๋อ
นางเอกยังไม่มาเลย
สำหรับคุณบัตรล่ะครับ
อ๋อผม มาซ้อมละครนะครับภาษาไทยนะฮะ
บริยา
ไม่ได้ทำหาอะไรสักอย่างครับ
โอ้สบายมากครับสำหรับนี้ครับผู้กำกับ
ครับวันนี้ผมจะมาดูเบื้องหลังการถ่ายละครภาษาไทยนะครับตามผมมาครับ สวัสดีครับคุณหนุ่ยครับ ไม่ทราบว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
เที่ยวครับ
มาเที่ยวทำไมครับ
เขาบอกให้ผมมา
คุณใส่ชุดอะไรของคุณครับเนี่ย
ตัวลาย
ตัวเหี้ยหรือเปล่า
เปล่า
สุเทพนะครับ แล้วคุณล่ะครับคุณดังครับคุณเป็นตัวอะไร สงสัยเป็นคนใบ้ครับ เราเรามาถามคู่นี้กันแล้วครับ คู่นี้ไม่ทราบว่ามาทำอะไรครับ
เสียงเหรอ สองขนาดนี้มึงเข้าจมูกกูเลยไหม มานั่งมาได้นี่ ขอแม่ออกบ้านมา
ลืมลืมไปครับเรามาดูคู่นั้นกัน
คือคู่นั้นกัน
นี่คือคู่พระนางของละครเรื่องนี้เลยนะครับ นี่คือนางเอกครับ สวัสดีครับเจบัสครับ
ฮะ
เจบัสมาทำอะไรครับ
อ๋อมาซ้อมละครนะฮะ ไม่ได้ทำคุยอะไรสักอย่างฮะมาดูมาชมเขาเฉยๆนะครับ
แล้วคุณทีล่ะครับมาทำอะไรครับ
เล่นละคร
นี่ชุดอะไรของคุณครับเนี่ย
โอ้โหชุดทหารครับหล่อครับ
ขอบอกตรงๆเลยครับไร้สาระมากครับขอจบแค่นี้ครับ
เดี๋ยว ถ่ายเสร็จแล้วไปเล่นฮอนนะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คู่พระนางครับ คุณตัวละครในเรื่องครับ มีหน้าที่อะไรครับ
นักแสดงไงคะ อ้าวพูดเลยเหรอ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
อ๋อครับ
สุเทพเป็นตัวยังไงครับอธิบาย
ตัวยังไงเป็นตัวเหมือนหนูอะ หน้าเหมือนหนูใช่ไหมหน้า
คือในบทนะครับนิสัยใจคอเป็นยังไงครับ
ใจหมาหน้าเหี้ย
นิสัย
ใจหมาหน้าเหี้ย
นิสัย
ไหนไหนนมมึงไหนนม
เอ่อ เป็นคนแบบรักแท้ครับ
คนรักแท้
รักแท้ ดูแลไม่ได้
โอ้ใช่เลย
ของเราไหนไหนนมมึง
แล้วตอนสุดท้ายนี่สมหวังกันไหมครับ
ไหนนมมึง นี่พอนมกู นี่คนละฝนผีผีไปแล้ว
ไม่เศร้าเลยครับ งั้นจบกันแค่นี้ครับ แล้วจริงอะ
แล้วหวาน
วิ่งลงมาทะเลโปกเลย
แล้วหวาน
ลงมาเลย นั่นก็
บอกบอกคนถ่ายไปกะ
ลงมาแล้วอีกอีกอีก
ว่าเนาะ โอ้มันมี
เออ
แล้วมึงมาอยู่นี่
ปุ๊บแล้วมาเข้าเขาก็มา
วิน
ยิงก็มา
แล้วก็ปล่อยเซ็ก
เอา
กันลบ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 เลย แล้วเราก็
ยิงกันถ่ายบอกผมแล้วก็มันมือกูไปจริงก็รับรับคำสั่งเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะเออ
ตัวเดียวตัวเดียว
ไม่ ยืนให้มันพูดดิแบบเก่งขาเก่งขาไปอันนี้ทำไมไม่ เร็วพูดนั่นไม่ขาหน่อย โอ้ยอีบ้า จริงอ่ะที ยืนยืนยืนหน้าแข่งขาขายืน
ให้เป็นกูมันเขา
นี่อันนี้อันนี้คือเบื้องหลังของบ้าน
มองกล้องมองกล้องคิดมองกล้องกล้องเหรอ
ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุขลองคิดทบทวนเรื่องราวที่เราเคยผ่านเก็บวันเวลาเก็บความทรงจำเก็บเรื่องราวเหล่านั้นเอาไว้ในใจ
จะมา
กาโวกาโวกาโว
หน้าเขาอ้วก
ที่ไหนที่เราสองคนเคยผ่าน
เรามาดูความหล่อของพระเอกกันนะครับ
ถ่ายวิดีโอวะ
พระเอกเราคนนี้นะครับโอ้โห มาจากฮอลลีวูดเลย
หันหน้าออกเร็ว หันหน้าออก
ยัง
อาหารหน้าผากทิ้งเนาะไปหัวเนี่ย
เอานะ ใจ สอง สาม action
ทุกสิ่งและทุกทุกอย่าง มีไว้เพื่อคอยเตือนใจฉัน ว่าฉันจะรักใครไม่ได้อีกวันนี้ฉันพร้อมจะหยุดหัวใจอ้อมกอดของฉันรอยจูบของฉันมันไม่ไว้เพื่อเธอเพียงคนเดียว